ปีใหม่นี้เที่ยวไหนดี แนะนำนี่เลย ข้าวหอมลอมฟางมหาสารคาม ที่เที่ยวพักผ่อนสุดชิลที่เอาใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เอ๊ะทำไมต้องมาที่นี่เขามีดีอะไร 1. ยกให้เลยเรื่องกิจกรรมสนุกๆ เที่ยวกันได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ จะมาถีบเรือเป็ดพายเรือกระด้งเรือคายักหรือจะมาขับรถไฟฟ้า3ล้อ วู้ เด็กๆก็มีบ้านบอลระบายสีหรือจะเล่นกับน้องกระต่ายน่ารักให้อาหารเต้าปลาก็ได้ นี่แทมโพลีนก็น่าเล่นสำหรับผู้ใหญ่ก็ยังมีนวดแผนไทยชั่วโมงละแค่ 200 หรือจะเอารถมาล้างด้วยก็ดีนะ 2. สายกินต้องห้ามพลาด หูน่ากินทั้งนั้นเลย อาหารไทยอาหารอีสานแซ่บนัวโดนใจ และยังมีซีฟู้ดเป็ดย่างก๋วยเตี๋ยวพร้อมที่นั่งให้เลือกหลายโซน คาเฟ่ก็ครบจบทั้งเครื่องดื่มของหวานและเบเกอรี่ 3. จุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆเพียบเขามีให้เช่าชุดกิโมโนเดินเล่นถ่ายรูป feel ญี่ปุ่นคิมิโนโตะ feel good mood ดีเข้ากับท้องทุ่งและฟาร์มสเตย์แถมมีเมอร์ไลออนพ่นน้ำด้วยอ่ะ 4. เขามีที่พักน่ารักน่านอนสไตล์ฟาร์มสเตย์เริ่มต้นแค่ 500 มีให้เลือกทั้งวิวริมน้ำและวิวสวนห้องใหญ่นอนสี่เขาก็มีและที่สำคัญมีห้องประชุมห้องจัดเลี้ยงรองรับทั้งกรุ๊ปเล็กกรุ๊ปใหญ่ และ 5 ยังเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีเกษตรมาเดินชมแปลงผักสวนครัวคะน้าต้นอวบๆผักสลัดและอีกมากมาย ส่งตรงเข้าครัวมาอยู่ในจานของเรานั่นเอง ปีใหม่นี้อยากชวนทุกคนลองมาเที่ยวมหาสารคามมาให้ธรรมชาติคืนความสุขกันที่นี่ข้าวหอมลอมฟาง